Expected capital gain percent for the next month นี่
อืม
จำไปจำไปเลยนะจำไปเลย
สูตรเลยใช่ไหม
แล้วก็ enter
อืม
แล้วก็ enter ไปใน chat GPT นะ
ครับ
มันก็จะให้มาอย่างนี้ มันให้เป็นแล็กมาอย่างนี้ ผมก็จดไว้นะ นี่คือ25 July นะ25 July นะ
อืม
นี่คือเดือนที่แล้วนะ มันให้มานี่คือชื่อ นี่คือชื่อ นี่คือ symbol 10ตัวนะ
อืมอืม
10 ตัว ผมซื้อมาที่ราคานี้ นี่คือ10ตัวนะ ซื้อที่ราคานี้
CVS นี่มันเชฟรอนด้วยวะ มัน
อืม
นี่ที่ราคานี้นะ
คุ้น
อ่าอ่าราคานี้อืมอืม
นี่นะแล้วผมซื้อนี่คือซื้อปริมาณที่ซื้อนะ นี่นะ แล้วก็นี่คือ P คูณ Q ใช่ไหมนี่คือซื้อตัวละ4,000เหรียญนะพูดง่ายๆนะ
อืมอืม
จะดูเรเวนิวใช่ไหม
ผ่านไปวันนี้ ผ่านไปอันน
ผลตอบแทีน
้คือเช็ค อันนี้คือเช็คเมื่อวานนี้นะ ก็คือครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือนเปอร์เซ็นต์ change นี่ก็มีลบมีบวกป่ะ
เอ้ย
นะออกมาแล้วบวกที่2%นี่ครึ่งเดือน
โอ้โหเข้าท่าว่ะ
ๆปะโถ
ที่2%
เออ
ไม่ต้องห่วงครับผมพุ่งกระจายเลยจ้ะ AMD แม่งประกาศอะไรไม่รู้ช่างแม่ง
โอ้โหเอ้ยอันนี้
เป็นไงแจ๋วไหม
2%อุ้ยเจ๋งว่ะ
แจ๋วไหม
เออแจ๋ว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 เนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละพี่อนัทลอง
เปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย
แล้วแบบนี้นะ
ไปรื้อดูเว้ย
เออ
พี่ชานะ มึงไม่ต้องคิดอะไรนะ เนี่ยเอา
อืม
prompt ตัวเนี้ย as an expert analyst แต่ต้องถามดีๆนะ which 10 stock have the most ตรงนี้สำคัญเลย the most ก็คือ the most ใช่ไหม อย่าลืมคำนี้สำคัญมากคำว่า expected
อืม
ถ้าไม่ใส่คำนี้นะ
อืม
เดี๋ยวหุ้นเซนมันจะโผล่มาไอ้หุ้นเซนหุ้นไอ้หุ้น
เออเออใช่ใช่ใช่
พูดเพนนีเหรอ
ไอ้หุ้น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  penny มันจะโผล่มา
ไม่เอาไม่เล่น
ต้องใช้ว่า expected ปุ๊บไอ้ penny ไม่โผล่มาละ
พูดเพนนี
เออใช่
expected capital gain แล้วต้อง
ผมไม่เล่น
gain เปอร์เซ็นต์นะ ถ้า gain เฉยๆมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ต้องเป็น gain เปอร์เซ็นต์
คือช่วงนี้ถ้าเกิดใครดู feed ก็จะรำคาญพี่ชาหน่อยเพราะพี่ชาทำอีกช่องหนึ่งทำช่องการเงินหุ้นสหรัฐ
แล้วบอกให้นะทำอย่างนี้นะ เนี่ยผมทำมาหลายเดือนแล้วนะพี่ชานะ เดือนบางเดือนนี่3% 4 ทุกเดือนนะ
เฮ้ย
แล้วพอสิ้นเดือนพี่ชาไงรู้ไหมสิ้นเดือนขายทิ้งขายหมดเลยนะไอ้10ตัวเนี้ยขายเกลี้ยงเลย10เดือนแล้วก็ถามใหม่
อ่า
แล้วก็ถามใหม่ก็ได้หุ้น10 ตัว
อ๋อเออเว้ยเข้าท่า
ได้10 ตัวนะ
เอออันนี้ดีนะเนี่ย
คล้ายเดย์เทรดเลยเว้ยพี่เว้ย
ได้10 ตัวนะ พี่ชาเอาเงินทั้งหมดเนี่ยเงินต้นและเงินที่ gain มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยโปะเข้าไป
อืม อืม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 
อ่ะพี่ชาคิดว่าบวกเดือน2%เนี่ยเดือนละนะ2%นะ
อ๋อแต่ไม่เป็นไรผมไม่ถนัดทางนี้เว้ย เดือนละ2%ก็ประมาณ36อ่ะจริงๆมันเพราะว่ามันมี
อ่ะ
compound ของ monthly ด้วยเดี๋ยวผมคิดให้
เดี๋ยวให้ดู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 
สอง
อันนี้นะจัดคำนวณอ่ะ
เอาสัก3 ปีพอนะ3 ปี3 6เดือนนะ
นี่มัน channel นักลงทุนเลยวะเนี่ย
นี่ นี่3 ปีนะพี่ชาดู3 ปีนะ นี่3 ปี
ไปแล้วคนไม่เข้าใจเรื่องเงินน่าเบื่อเรื่องเงินคือน่าเบื่อเลยถ้าคนไม่เข้าใจ
นี่
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วแป๊บเดียว
คือสามปี 3ปีนะเห็นไหม3
อุ้ย
ปีป่ะ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
โอเค
สองเท่า3 ปีสองเท่า
อ่าอ่าอ่า
แล้วถ้าเกิดพี่ชาทำกี่ปีอันนี้3 ปีนะ เอา 5 ปีนะ5
นั่นเลย
ปี60นะ2%คือตอนนี้สันสติสองเนี่ย2%เนี่ย60นะดูดิครับ
อืม อื
สามเท่า
โอ้โห
ม
นี่5 ปีนะแล้วเกิดทำ10 ปีนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
10 ปีเนี่ย 120 120 ปีนะนี่
คล้ายๆกินกับทบต้นนี่ไง
ยังจะใช้สูตร
ก็เอาเงิน
10 เท่า
Excel อยู่เลย
โอ้โห
10 เท่าพี่ชา
โคตรเยอะ
นั่นแหละไม่ก็นั่นแหละผม
พี่แล้วขอโทษนะ
อืม
แล้วขอโทษนะพี่ชานะ
อืมอืม
อันนี้บอกทุกคนนะ ทำแบบนี้นะคุณทำงานเดือนละครึ่งชั่วโมง <laughs> หน้าที่คุณคืออะไรตาม ChatGPT แล้วก็สั่งซื้อสั่งขาย แล้วก็จบ
อืมอืม
คุณเดือนนั้นคุณจบทำงานแล้วไม่ต้องทำแล้วจบ จบแล้วคุณทำงานเดือนละครึ่งชั่วโมงและที่เหลือนะคุณมาเล่น TikTok มาทะเลาะกับมุสลิม ที่เหลือสบาย
เออ ก็ใช้เวลาไปใช้ก็ใช้เวลาไป
นี่แหละพระเจ้าอวยพรชัดๆเห็นไหม
เขาเรียกว่า work life balance เลยว่ะอย่างเงี้ย
work life balance
สบาย
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันง่ายอ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยเชิงประจักษ์อันนี้
ใช้คำว่าไงดีวะ
ง่าย
คุณคิด
เชิงประจักษ์
อยู่แล้วถ้าใช้เครื่องมือเป็น
ง่ายๆนะ คุณง่ายๆนะ คุณมีพอร์ตสัก500,000นะ500,000 2%เนี่ย เดือนละ10,000 เหรียญนะ
เนาะได้เห็นไหม
หมื่นเหรียญก็ 300,000 300,000 บาทไทย320,000นะตอนเนี้ย
เดือนละนี่คือ 350,000 เนี่ยแล้วคุณทำงานเดือนละครึ่งชั่วโมงเดือนละนะครึ่งชั่วโมงเดือนละครึ่งชั่วโมงนะ
อืม
และงานคืออะไรเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องวิเคราะห์เมื่อก่อนต้องวิเคราะห์กงวิเคราะห์กราฟเยอะวิเคราะห์ PE วิเคราะห์ที่อะไรเต็มเต็ม
อืมใช่
เนี่ย ChatGPT as an analyst expert แล้วถามมันขอ 10ตัว
สมัยก่อนแม่งวิเคราะห์กราฟโคตรปวดหัวเลย
แล้วขอ10ตัวนะคุณขอ10ตัวนะ แน่นอนนะเห็นป่ะเห็นนี่เห็นผลลัพธ์นะ มันมีลบมีบวกนะ ถูกป่ะ
อืม
เนี่ย
อ่าถูก
10 ตัวเนี่ย10ตัวเนี่ยมันบวก5ตัวลบ5ตัว ที่มันให้มานะแต่บวกเนี่ยมากกว่าลบ
อืม อืมอ่าโอเค
เข้าใจป่ะบวก5ลบ
คือยังไงก็เป็น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
positive ใช่ไหมอาจารย์
ไม่เป็นไร
มันบวกมากกว่าไงมันไม่เปง
มันมีเดือนไหนที่มันไปเป็นหนึ่งเป็นศูนย์บ้างปะ
ยังไม่มี บวกทุกเดือน
เฮีย
ไม่เพราะ
บวกทุกเดือน
พี่นัททำไปเพราะว่าผมคนละเส้นผมถือยาวผมใช้คำนี้ผมถือยาว
เข้าใจบวกทุกเดือนแล้วคำถามคือบวกทุกเดือน
แล้วพี่ชายใช้คำนี้ว่าพี่ชายเปิดพอร์ตให้ดูไม่ได้
ครับนี่เนี่ยคำถามคือมันบวกทุกเดือนนี่โหดมากเลยนะ
ถ้าเปิดพอร์ตให้ดูเดี๋ยวช็อก
โคตรโหดเลย
ถ้าเปิดพอร์ตให้ดูเดี๋ยวช็อกไม่เปิดไม่ได้
อะไรนะ เข้าใจป่ะมันเพนเนี่ยผมบอกให้นะใครอยากจะ มี passive income นะ บอกแล้วให้ใช้ ChatGPT เป็นลูกน้อง
ลองดูอ่ะคุยกันเอง
อย่าใช้มันเป็นเจ้านายใช้ลูกน้อง
นั่น นั่น
ใช้น้องแล้วคุณเนี่ย
เอ๊ะ
คือใช้คำว่าไงวะ
คุณจะหาเงินกับมันได้
จริงจริงจริง
นี่ผมยังไม่จ่ายอย่างพวกที่ผมยังไม่จ่ายเดือนละ20นะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ยังไม่ซื้ออีก
เดี๋ยวก่อน
ขอดูสัก 4-5 เดือนนะถ้าเกิดมัน
พี่เดี๋ยวก่อน
make เงินนะ
ไอ้นี่มันหายไปนานพี่ต้อง
เดี๋ยวมึงเจอกู all in เดี๋ยวมึงถ้าเกิดมัน make จริงนะเดี๋ยวมึงเจอกู
พี่ชาต้องเรียกคุณว่าอะไรเดี๋ยวก่อน
all in
พี่ชอบมาถามเรื่องศาสนาพราหมณ์กับพี่พี่ชาต้องเรียกคุณว่าอะไร
all in
เอาอินเลยเหรอ
ตอนนี้ยังไม่กล้าไงเดี๋ยวรอกันสักพักเนี่ย all in เดี๋ยว
ลองไปก่อนพี่อนัทลองไปก่อนลองไปก่อน
ทำสัก 6เดือนแล้วกับมันผลดีนะเดี๋ยว all in แต่ว่าตอนนี้ผมแบ่งบางส่วนไปเล่นบิตคอยน์ไง
เอออันเนี้ย อ๋ออืมอืม
นั่นแหละพี่อนัทคืออย่างที่ผมบอกอ่ะคือ
ตอนมันเอาไทม์เมื่อวาน
พี่อนัท get ใช่ไหมการเอาหุ้นกู้ไปค้ำกู้เงินออกมาแล้วลงทุนต่อกำ
เข้าใจเข้าใจ
get ไหมแต่ประเด็นก็คือว่าเท่าที่ผมรู้อ่ะผมไม่รู้ในอเมริกาอเมริกาน่าจะมีแหละมันดินแดนการเงินใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ผมไม่แต่ที่ผมรู้มันคือในสิงคโปร์มันมี แล้วคือพี่นั้นนึกสภาพนะเอาล้านหนึ่งไปค้ำเพื่อเอาอีกล้านหนึ่งมาลงทุน
อืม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 
แม่งแบบแม่งโคตรแม่งโอ้โห
ได้ดอกสองทางรู้ก็คงดีแหละ
แล้วแม่งแบบโอ้โหยี่โคตรโหดเลยอ่ะแล้วมันเก็บ 2%เองอ่ะเพราะว่าอะไรมัน
อืม
แทบไม่มีความเสี่ยงมันไม่มีทางที่ Microsoft มันจะล้มเหมือนหรือเปล่าไหม แล้วแบบเอาหุ้น Triple A นะยิ่งยิ่งแล้วเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
เออเผื่อพี่อนันต์บอกว่าเออพอแล้วเว้ยกูเก็บเงินสักก่อนกลับไทยมาบู๊ดีกว่า
คือนะตอนนี้นะณตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวพอถ้าเกิดมั่นใจว่าทำแบบนี้ได้ทุกเดือนนะถ้ามั่นใจเมื่อไหร่นะนั่นแหละ สบายแล้วกูไม่ทำแล้วเออกูลาออกแล้ว
อ่ะใช้คำว่าลองดูพี่นะ
กูลาออก
ผม
คือตอนนี้เราเป็นอาจารย์มหาลัยใช่ไหมถูกป่ะอาจารย์มหาลัยก็มันก็ secure family ถูกไหมถูกป่ะ
ผม อืม จะดี
อืมใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันนิ่งเมื่อไหร่เนี่ย
เออเออบอกฟังเรื่องการเงินมันหนีเลยเว้ยอ่ะไอ้คิดช่วยไม่
แล้ว
เอ๊ะโหยคือถ้ามันเป็นอย่างที่อาจารย์
ได้เว้ย แค่
คำนวณเมื่อกี้นะแล้ว10 ปีเป็น10 เท่าอะแสดงว่าปีละเท่าเนี่ยแม่งโหดมากเลยเนี่ย
อืม
แม่งโคตรโหดอ่ะ
แต่ช่วงแรกๆมันก็แค่ช่วงมันจะ3 ปี2 เท่า3 ปีแรกคือสองคือตามเงินน่ะตามหลักการเงินน่ะ
คอมพาเขาเรียกว่าไอ้ snowball effect ก็คือมึงโยน
คือ 1.02อ่ะมันคือ2% ไง
ลูกบอลขึ้นมาลงจากยอดเขาอะยิ่งนานก็ยิ่งใหญ่อะมันก็ประมาณนั้นแหละ
อืม อืม
ไอ้อะไรวะนั่นแหละพี่นัทผมเนี่ยคนที่ผมรู้จักเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะมีแค่สองคน ที่ทำวิธีนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยผมบอกพี่แล้วแล้วพรุ่งนี้ผมนัดกับไอ้คนที่สองไว้
อืม อืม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 
กิน กิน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 เกาหลีแค่สงสัยไว้ว่า buy ไอเดียนี้กันไหมวะ นึกภาพไหมผม buy ชิบหายเลย
เออพี่ก็ต้องมีทุน
แม่งอีกไอ้ล้านก้อนแรกกิน3%ไอ้ล้านก้อนที่สองกิน12%เต็มเต็มเท่ากับว่าเราได้15%ของ1
อืม
ล้านได้ปีละ1,150,000
แต่ยูต้องถามเรื่อง tax ด้วยไง
และ risk free โอกาสเดียวคือ
ไอ้ risk free เข้าใจแต่ tax แล้ว tax free ป่ะ
ซิตี้แบงก์เจ๊ง
มีอีกตัวนึงอันนี้ตอนนี้พี่คิดนะมันไม่
มันเป็นไอ้นี่เว้ยพี่นัทมันเป็นหนี้มันเป็น
คือมันไม่ใช่ return นะคุณต้องดู tax นะ
debt มันเป็น
ฮะ
debt เว้ยประเด็นมันคือมันเป็น debt มันเป็นหนี้มันไม่ถูกนับเป็นรายได้เพราะว่าพี่อนัทเอาหุ้นกู้ไปค้ำแล้วก็ไอกองที่มันถือมันเป็นสะสมเออเดี๋ยวพี่อนัทไปศึกษาเพิ่มเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวงง
ไม่ แน่ใจตอนนี้ต้องดูกฎหมาย กลัวกฎหมายอย่างเดียว อืม
แต่คือไอ้พวกเศรษฐีทั้งหลายอะในอเมริกามันทำกันอย่างนี้เว้ยคือมันซื้อหุ้นกู้อะไอ้พวกเศรษฐีในอเมริกาทำอย่างนี้มันเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้เอาหุ้นกู้ไปค้ำแล้วกู้เงินออกมา ไม่นับเป็นรายได้
อืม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 
อันเนี้ยมันโหดจริงและยังทำกันหน้าชื่นตาบานอยู่ทุกวันด้วย
อืมอืมอืม
นึกภาพไหมมันไปซื้อหุ้นกู้เพราะว่าหุ้นกู้อะมันให้ดอกเบี้ยประมาณสักเกินพันธบัตรรัฐบาลอยู่แล้วคิดง่ายๆ5%อ่ะกลมๆ5%ใช่ป่ะ
อืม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 
แล้วบริษัทที่ออกหุ้นกู้นะแม่ง Microsoft แม่ง Johnson & Johnson อย่างเงี้ย
อืมอืม
แบบโหบริษัทแบบ UBS อย่างเงี้ยโอ้โหออกหุ้นกู้มาอย่างเงี้ยมันไม่ล้มหรอกแล้วระยะมันไม่ยาวมันปีนึง บริษัทพวกนี้มันออกหุ้นกู้กว่าปีนึง2 ปี3 ปีมันจะมีชุดมันแต่เกินแล้วเอาตรงนี้ไปค้ำ ค้ำเสร็จปุ๊บไปกู้เงินมาก็เท่ากับว่าไม่ใช่รายได้คุณก็ใช้ไปเลยปึ้ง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 ไม่โดนภาษี no tax
ผมก็ต้องดูตัวกฎหมายก่อนอย่างแรก ต้องดู
นี่แหละกฎหมายอเมริกาจอร์ดี้นี่แหละกฎหมายอเมริกานี่ไม่เท่ากับรายได้ ไม่เป็นไรจอร์ดี้มึงงงไม่เป็นไรเรื่องการเงินมันซับซ้อนไม่เป็นไรเข้าใจ
ผมไม่เคยซื้อเงินกู้เฉย
ง่ายๆ จำพร้อมพี่ไว้ <laughs> ใช่แปะ
จานไปเอาพร้อมนี้มาจากไหนเนี่ยนี่
คิดเอง
ไปแล้วพูดการเงินเดี๋ยวงง
คิดเองเหรอ เฮียละกูตอนนี้กูอยู่บนความเชื่ออาจารย์ละ เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูว่า ปีสองปีอาจารย์ได้สองหรือสามสองสามเท่าว่าดูก่อนดูก่อน
ครับได้ครับก็รอดูต่อไปคิดเอง เอ้ยไม่ใช่เลยพี่ป๊อก เราลงเท่าที่เรามีดีกว่าฝากแบงค์
คือลงเท่าไหร่ก็ได้พี่ป๊อก
พี่ไม่ พี่ลง 1,000-2,000 บาทก็ยังได้เลย
อืม
เอาที่มี
ประเด็นคือสิ่งที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยมันเป็นบวกไม่ว่าคุณจะลงทุนเท่าไหร่ก็ตามไง
ใช่ เท่าที่มีเดี๋ยวพอพอร์ตพี่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยจนพอร์ตพี่มัน ให้ปันผลมากกว่า income ประจำอ่ะมากกว่า salary ก็ออกจากงานได้
อืม อืม
ใช่
เออ
เดี๋ยวผมต้องขอสูตรหลังไมค์พี่อนัทแล้วล่ะสนใจมากเลย
ดี
ก็เนี่ยก็เมื่อกี้เนี่ยก็เนี่ยก็จำพร้อมเมื่อกี้บอกไปแล้วพร้อมบอกพร้อมไปแล้วเนี่ย
ลองดู
ผมจำไม่ได้พี่ผมต้องทักแชทหลังไมค์แล้ว
หลักคิดคืออย่างเงี้ยหลักคิดคือว่า สมมุติให้คุณเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่ง expert นะ expert analyst นะ
เอ อ
ที่เก่ง
ต้องบอก
ช่วย list ให้ฉันเนี่ยหุ้นในฉันนะ10ตัว แปลเป็นไทยนะ10ตัว10ตัวที่เป็นไง คำ keyword คือ the most expected capital gain percent นี่คือคำ keyword
อืมใช่อืม
the most capital gain เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเปอร์เซ็นต์ in one month <laughs> in one month
นี่อินขนาดนั้น
ขอแค่เดือนเนี้ยเนี่ยเดือนเนี้ยมึงวิเคราะห์เฮียอะไรบ้างแต่มึงจะวิเคราะห์มึงจะ search ข่าวในโนเน็ตเฮียอะไรก็ได้มึงอะมึง search ไปเต็มที่เลยกูขอ in one month เนี่ย มึงช่วยให้กู10ตัวหน่อย แล้วก็ให้มา10ตัวแล้วก็ซื้อตาม
อืม แสดงว่าอาจารย์ก็ต้องถามอย่างนี้ทุกเดือนใช่ป่ะ
ใช่ครับก็พอสิ้นเดือนใช่ไหมเนี่ยก็เราที่25อีก10วัน
อืม
อีก10วันก็ทำงานก็คือซื้อก็คือสามคำถามเดิมถ้า10ตัวนี้ มันจะมีบางตัวที่ไม่อยู่ใน list ถูกป่ะเป็นตัวใหม่เข้ามาใช่ไหม
อืมอืม
ก็ขายตัวเก่าทิ้งแล้วก็ซื้อตัวใหม่ส่วนไอ้ตัวเก่าที่มันอยู่เนี่ยก็ไม่ขายก็ถือต่อไป แต่ที่ตัวใหม่ที่เป็น new entry เนี่ยก็ซื้อเข้ามาส่วนตัวที่ไม่อยู่ใน entry ก็ขายทิ้ง
อืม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 
แต่เพราะฉะนั้นคุณจะถือหุ้นทุกเดือนเดือนเดือน10ตัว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 ตาม
เก็ตครับ
ChatGPT
เออเก๋ว่ะ เออ
เก๋ไหมเก๋ไหม
เก๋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 เออวันนี้เก๋ว่ะเออนี่เขาท่าเขาท่า
เก๋ไหม อันนี้เนี่ยคุณต้อง
เอ้ยมันอยู่ที่
อันนี้แต่นี่ต้องขอบคุณจอร์ดี้นะเพราะจอร์ดี้ทำให้พี่จุดประกายพี่ศึกษา
พร้อมจริงๆเนาะ
ChatGPT พี่ก็ศึกษา
นานเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เริ่มจากไปดู prompt ก่อนพี่ก็ไปดู prompt ไปดูทำนี้นะ
อืม อ่าเห็นไหมผมบอกแล้วเออ
แล้วพอดูปุ๊บผมก็ แล้วพี่ก็เลยว่าไอเนี่ยอย่างเงี้ย มึงต้องหาเงินให้กูได้แน่นอนหาเงินให้ได้แน่ๆแล้วพี่ก็คิดนี่มึงจะหา อะไรที่มันมีข้อมูลเยอะๆหาเออก็นี่ไงมึงต้องวิเคราะห์เก่งแน่นอนเลย สมมุติเลยให้มึงเป็น expert analyst เลยมึงเก่งนะมึงเก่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 งเลยนะมึงเก่งเก่งเลยนะ
อืม เนี่ย เฮ้ยมันเก่งจริงมันเก่งจริง
ไม่ต้องรู้ พี่ป๊อกจะรู้อะไรไม่ต้องรู้พี่ป๊อกซื้อตามมัน
ไม่ต้องรู้พี่ป๊อกไม่ต้องรู้ครับมันวิเคราะห์ให้มันเป็น expert ไปแล้วไม่ต้องรู้เลย
ได้หมด
ได้ได้ครับ
ได้ หมด
เข้าเงื่อนไขนี้หมดเลยทำขอแค่คุณมี AI แล้วทำตามพร้อมอ่ะมัน
เหมือนอย่างเงี้ย สมมุติให้คุณเป็น expert มุสลิมอ่ะเป็นอิหม่ามเงี้ยอ่ะช่วยถกเถียง เรื่องนี้หน่อยโอ้ย argument แข็งๆทั้งนั้นเลยเหมือนกัน
เออ ถก โอ้โห โหดโหด อ่ะ
same thing same thing
คุณ คุณสู้มันไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า
same thing
ผมมีคำถามสงสัยครับไอแชท prompt ที่พี่อนัทพิมพ์ไปเนี่ยพี่อนัทใช้รายเดือนไหมครับของ ChatGPT หรือว่าใช้ตัวฟรี
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
ไม่แกใช้ฟรีเยี่ย
พิมพ์ไปก็ได้
ฟรี
แกพูดอยู่ว่า
โอ้โห
ฟรีเวอร์ชัน
แกใช้ฟรี
โอ้โห
ไม่ยังไม่ลงทุนกับมันด้วยมันหาเงินให้
ยังไม่ลงทุนเลย ยังใช้ free version อยู่เลยยังไม่ลงทุนกับมันเลย มึงไม่ได้แดกกูหรอกแต่กูแดกมึงก่อน <laughs> กูแดกมึงก่อน มึงไม่ได้แดกกูหรอกกูแดกมึงก่อน
เออแต่ข้อดีของการที่มันให้ใช้ฟรีตัวซูเปอร์สักผมว่าสัก10พร้อมนี่ก็ในการหารายได้เนี่ยผมว่าเหลือๆแล้วนะอาจารย์
ก็พี่ใช้เดือนละครั้งเองอะถ้าพูดถึงเรื่องการหาเงินใช้เดือนละครั้งเองที่เหลือเนี่ยที่เหลือคำสั่งคืออะไรที่เหลือคำสั่งคือ
ไปตีมุสลิมละ
หาแต่ argument อิสลามเดียวกูหาแต่ argument
เออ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 นี่เขาท่า
เอออะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งั้นนะใช้มันผมก็ใช้แค่ตัวนี้เดี๋ยวนี้ใช้ ChatGPT นะใช้เล่นหุ้น ใช้ตีอิสลามใช้เตรียมเทศตอนนี้นะทำสามอย่างใช้เตรียมเทศ
โอ้ยเตรียมเทศก็เก๋นะคำพูดมันเนี่ยโอ้โหฟังแล้วแบบเออเรียบเรียงดีนะ
อืม แต่ว่าอย่างที่บอกอะเราใช้มันเป็นผู้ช่วยนะไม่ใช่ copy and paste ไม่ใช่นะ
ไม่โอ้ยอย่างนั้นตายพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่านแล้วก็ อ่านแล้วก็แบบว่าแล้วก็เออตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ดีแล้วก็เลือกแต่ว่ามันได้ไอเดียไงก็เหมือนกับเมื่อก่อนอะเราอ่าน commentary เราอ่านอะไรเงี้ยก็เหมือนกันก็อ่าน ChatGPT ก็โอเค
อืม
ก็เร็วดีก็เร็วดี
เออนั่นแหละแกนั่นแหละให้แกลองใช้เลยนั่นแหละผมสนับสนุนให้ทุกคนใช้ AI อยู่แล้วผมมี
ครับดีครับดี
คนเผยแพร่เลยนี่
ก็ผมก็ได้แรงใจจากจอร์ดี้แหละอันนี้ก็ต้องบอกต้องขอบคุณจอร์ดี้นะได้แรงใจ
เออ
ได้แรงใจเออทำไมไอเด็กคนนี้มันแบบ ดูแม่งความรู้ไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าพอใช้ ChatGPT เนี่ยแม่งมึงดูมึงรู้เยอะมากเลย
เหี้ยคำชมหรือคำด่า
อันนี้ชมใช่ไหมเนี่ย
ชมชมชมก็เหมือนกับว่า เหมือนกับโนบิตะไม่มีอะไรอ่ะแต่มึงมีโดราเอมอนอ่ะเฮียมึงเก่งเลย
เออ มีกระเป๋าอ่ะมีกระเป๋าพิเศษอ่ะเออ
มึงเก่งเลยไง เออมึงเก่งเลยอ่ะมึงแบบมึงเก่งมึงสู้ใจแอนได้แล้วกันนะเข้าใจป่ะมึงสู้ใครมึงสู้ใครได้หมดอ่ะมึงมีโดราเอมอนไง
น่าเห็นไหมอ่ะเรามีกระเป๋าวิเศษ
เออจออ่ะ ลองลองลองจอร์ดี้ไม่อยู่หน้าคอมดิบอกเลยหมาหงอย
เรียบร้อย
บอกเลย หมาหงอย
เกม ไปเป็น
เรียบร้อย
ไม่แต่ผมฝึกแล้วผมพัฒนาแล้วตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเออผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยถ้ากูวันหนึ่งกูไม่ได้อยู่หน้าแล็ปท็อปเป็นไงวะ กูจะคุยกับเขารู้เรื่องไหม
อืม เออหมาหงอยบอกเลย
เฮ้ยจานเทพฤทธิ์แกตอบผมไม่ได้นะพี่ป๊อก
อ่าอ่า มือไหนมันก็สู้ ChatGPT ไม่ได้หรอกมึงสู้ไม่ได้หรอก
เรียบร้อย ไม่มีทางสู้ไม่ได้แน่นอน
มึงสู้ ChatGPT ได้ไงเฮียมึงเก่งขนาดนี้เก่งเกิน
อืม อืม แกติดชูประหัตเลยผมก็เฮ้ยเอ้ยกูเอาไงดีวะเนี่ยมันแรงไปวะผมก็โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ข้ามเลย สารแก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับพี่ๆทุกท่าน
ครับทุกท่านครับ
พักผ่อนละตี
โอเค
สวัสดี
สามครึ่งแล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมาก
ครับ